ผมแค่รู้สึก ผมแค่รู้สึกกับชีวิต ว่าเราไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งตัวเราเอง เราคือสิ่งมีชีวิต ที่เป็น เป็นเพียงแค่พลังงาน เป็นเพียงแค่ สสาร ที่หลอมรวมกลายเป็นจิตวิญญาณ เราอาจจะเรียกตัวเองว่า เราคือธาตุรู้ ที่กำลังสั่นสะเทือน อานุภาพในตัวของมันเอง และผมรู้สึก กับชีวิตของตัวเองทุกๆลมหายใจ มันเป็นความรู้สึก ที่ลึกซึ้ง อ่อนโยน และละเมียดละไม มันได้ทำให้ผมมีใฝ่ฝัน และแรงปรารถนาที่จะใช้ชีวิตทุกโมงยาม ทุกๆลมหายใจ ด้วยความรู้สึกที่มีคุณค่า ผมหวังว่าในภพชาตินี้ของผม ผมจะได้ใช้ชีวิต ตราบจนลมหายใจสุดท้าย เพื่อค้นพบ กระแสธารแห่งชีวิตอันเป็นอมตะนิรันดร์ มันคือการตกผลึก ของ ชีวิต ที่เราผ่านพายุฝน ผ่านชะตากรรม ผ่านการเรียนรู้ เพื่อหลอมรวม เพื่อตกผลึก และเจียระไนตัวเอง อย่างงดงาม คือความใฝ่ฝัน และความรัก ความรักที่ไม่มีวันดับสูญ ที่ผมได้รู้สึกกับชีวิตและทุกๆลมหายใจนี้ มันคือประสบการณ์ มันคือ มันคือความจริง ที่ทำให้ผม ตื่นรู้อย่าง อย่างแท้จริง ผมปรารถนาที่จะใช้ชีวิตทุก ลมหายใจ เพื่อค้นพบคุณค่า และแบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ ให้กับผู้คน ให้กับโลก ให้กับมิตรสหาย และคนที่ผมรัก ขอให้ความปรารถนาของผม ครั้งนี้ จงกลายเป็นความสำเร็จ และสิ่งที่มี คุณค่า ต่อชีวิตของผม ตั้งแต่วินาทีนี้ และตลอดไป